สวัสดีค่ะ จุ๋มเอสะดวกแบบนี้วันนี้เรามาเช็คอินความอร่อยกันที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ อ่ะคุ้นๆไหม จาน
เออ
ขณะนี้เราอยู่ที่ร้านครัวบางนานะคะสาขาซีคอนสแควร์ ศรีนครินทร์ อุตส่าห์ว่ามาจาก
<laughs> อุตส่าห์หาร้านกินนะ
อุตส่าห์หาร้านกินในที่สุดก็มาตกไปที่ครัวบางนาเหมือนเดิมสาขานี้ไม่รู้เปิดนานยังนะแต่ว่า
เออมาที่ครัวบางนาอีกแล้ว
เดินผ่านแล้วเห็นมันบอกเอ้ยตกใจ
อ่า
กินดีกว่า
อืม
เปลี่ยนเมนูมานะวันนี้เป็นผัดคะน้าฮ่องกง คะน้าฮ่องกง ใส่กับหมูกรอบมา
อืมก็น่าจำช่ำเลย
จะบอกว่า ถึงจะขายในห้างก็ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิม
อืมแล้วราคาก็เท่าเดิมเนาะ
ราคาก็เท่าเดิมด้วยอ่ะ คะน้าฮ่องกงใส่หมูกรอบ
โอ้ยแซ่บจีรี
หมูกรอบหนังกรอบอ่ะ
อืม
หนังกรอบเน้นๆเลยอ่ะ นี่คะน้า คะน้าเขากรอบ อร่อยเลยอ่ะ เดี๋ยวเอากุ้งออกก่อนแล้วเดี๋ยวเวลาถ่ายแล้วมันจะ ติดขาขัด
ติดขากุ้งนะแต่เสียจังหวะ
เดี๋ยวจะเสียจังหวะเปลี่ยนจากข้าวผัดปลาสลิดมาเป็นข้าวผัดกุ้งบ้าง
อ่า
กุ้งก็มาไม่น้อยหน้าเหมือนกัน3ตัวใหญ่ๆเลย
อืม
ข้าวผัดกุ้งครัวบางนาสาขาซีคอนศรีนครินทร์
ยังไง ให้กี่คะแนน
กุ้งตัวใหญ่เจ๊งๆเลย
ให้กี่คะแนน
เอาละเล่นมุก มาที่นี่เพราะว่าตั้งใจอยากจะกิน เหมือนเดิมก็คือ ปลากระพงต้มเผือก ค่ะวางเลยค่ะ
ครับผม
เนี่ย
อืม
ปลากระพงทอดอุ้ยแม่
อุ้ย
ชิ้นใหญ่มาก
ตีลังกาไปเลยอะ
เอาน้ำจิ้มสาดลงไปหน่อยนึง
อืม
โหดูดิควันขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ย
คือ ซดน้ำแล้วชื่นใจ ปลากระพงต้มเผือกครัวบางนา อย่าสั่งมาครัวบางนาแล้วอย่าผีผามสั่งนะมา2คนน่ะ เพราะคิดว่าเอ้ยมาอีกสาขาหนึ่งไม่รู้ว่าจะจานใหญ่เหมือนเดิมไหมสรุปว่า
ใหญ่เท่าเดิม
ทุกสาขาใหญ่เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นก็คือปกติอะสั่ง3อย่างก็กินกันแทบไม่ไหวแล้ว
อืม
นี่ สั่งไอ้นี่มาอีก เขาเรียกอะไรนะยำตะไคร้กุ้งสุก เนี่ย
โอ้โหตะไคร้เป็นตะไคร้เลยอะกุ้งกุ้ง
กุ้ง ตะไคร้ แล้วก็กุ้งแล้วก็ตะไคร้แล้วก็กุ้ง มีกุ้งทุกอนูเลยอ่ะมันต้องห่อไหมอ่ะ
ต้องห่อมั้ง
มันต้องห่อไง แล้วทำไงอ่ะเบรก กูต้องเอาใบมาลอง
ทำพิ
เอากุ้งใส่ เอาตะไคร้ใส่เอาถั่วใส่
ทำพิธีกรรมห่อ
โอ้ต้องทำพิธีกรรมก่อน สวยๆห่อสวยๆ แล้วก็
ช้าช้าช้า
อะไรนะ ยำตะไคร้กุ้งสุกครัวบางนาซีคอนสแควร์
ติดติดติด ปึ๊บ
เขาบอกว่ายำตะไคร้กุ้งสุกก็อร่อย รสชาติ ก็ไม่จัดมากเนาะแต่ว่าเปรี้ยวๆกินแล้วดีเรียกน้ำลายอย่างดีเลย
อืม
มาสองคนสั่งสี่อย่าง หมดไหมเดี๋ยวมาดูกันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจุ๋มเอสะดวกแบบนี้ ช่องนี้มีแต่ของอร่อย